วัสดีครับพี่ครับผมซ่อมบ้ครับซอมครับผมกะมาซอมยังครับผมสอมบุครับซอมรู้แลครับซ่อมบ้อครับซ่อมกรยิบมาซอมมันไม่ตาเบิ่งหมดยกรยมาซอมซอมยังซอมบ้ครับกูซ้อมยอ่กระย่บมาซ้อมมา่เห็นบนนี้เนี่ยกูซ้อมยืดห่มึงมาซอมยังซ้อมบ้ครับเมื่ออันบูเนี่ย กูซ่อมอยังี่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ปะเปลี่ยนยางเช็คเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟละอื่นๆก็ไดวมาทำทุกอย่างเออซ่อมป่ครับกูก็เฝ้ายูว่ากูซ่อมมึงสิสอองซ่อมยังซ่อมป่ครับกูซ่อมรถมึงสิซ่อมอยังมึงจะยั่งกูมึงจะ <c oughs> ก,ก,กวนตีนกูไม่ไม่ใช่ครับผมผมไม่ได้กวนตีนผมเข้าใจว่าพี่ซ่อมอยู่แล้วผมถึงมาหาพี่ไง พี่ซ่อมซ่อมให้ผมก่อนได้ไหมมึงสิซ่อมยังซ่อมพ่อครับรถคันนี้กูซ่อมตแตงมาว่านแล้วกูสิแรีวเล้ยวครับพี่กูซ่อมรถครับมึงสิซ่อมยังซ่อมพ่อครับซ่อมกูมาแท่นซ่อมรถครับผมผมรู้แล้วมึงสิซ่อมยังซ่อมพ่อครับกูบ่ซ่อมแล้วทำไมพี่มาบองเขาหูซ้อมด้ทุกอย่างเนี่ยมึงถามหนาถามหลังยี่กูบ่ซ่อมแล้วไอ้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  ซ่อมบอกครับมึงถามกูเนี่ยอย่าคอคำถามผมไม่ได้ถามผมกำลังบอกพี่บอกยังนว่าผมมาซ่อมบอกครับว่าผมมาซ่อมบอกครับ